เตรียมโยล็อก สวัสดีผมเพราะผมนายซีอุสนะครับวันนี้ผมบอกเกม Primal Carnage ออนไลน์ของแท้บน Steam นะฮะหลังจากที่ผมรอคอยมันมานานมาสิ ผมรอคอยให้มันจะลดราคาสักทีนะครับ ก็สอยมาแล้วนะครับ ด้วยราคาที่ย่อมเยาแล้วก็ น่าจะถูกที่สุดแล้ว สำหรับเขานะฮะลดต้อง 60% นะโอเค ไอ้เจ้าตัวที่อัปปากนี่คือเจ้าทีเล็กนะ โอเคครับ เกมนี้เป็นเกมที่ผมอธิบายไปแล้วเมื่อครั้ง part ก่อน นู่นนะฮะ ที่ผมพูดไปแล้ว ก็ไอ้ Primal Carnage ไอ้ ตอนอะไรวะ เล่นครั้งแรกในชีวิตนะฮะเอา ส่วนประกอบต่างๆอธิบายอยู่ที่หมดแล้วนะฮะ นี่ก็มาเล่นกันแบบชิวๆกันดีกว่านะครับ ผมรู้ว่ามันกราฟิกของผมมันยัง ไม่ไหววะ เอา low ไปก่อนกัน โอเค เซิร์ฟเวอร์เบราว์เซอร์แต่กี้ก่อนหน้านั้นผมเล่นด่านไอ้เหี้ยอยู่วะ <laughs> ลืมแล้ว ทำไม ping มันสูงมากเลย คือตอนนี้ที่คุณเห็นก็คือ ping ค่อนข้างจะสูง มากพอสมควรเลยนะฮะที่สังเกตดู เห็นไหม ping สูงไหมสูงมากนะครับ นี่ก็เป็นภาพ downloading นะฮะ คือก็ โอเคนะ มันเหมือนถ้าคุณเคยดูใน Jurassic Park นะฮะ ก็คล้ายๆกันเลยนะฮะ ก็ไอ้เจ้า T-Rex เนี่ย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ผมรู้มาก็คือเจ้าตัวนี้สามารถซื้อ skin ได้ด้วย นะครับ skin อ่ะ เอาไว้ให้ตกแต่งให้มันดูเท่ มันเหมือนฮอนนะฮะที่ซื้ออวตารเอาไว้ให้ดูเท่ แต่ฝีมือก็เหมือนเดิมนะครับ มันไม่ช่วยอะไรมากเลย ช่วยเพื่อนก่อน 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 ลอยแล้วริ้วเลย เรียบร้อย เรียบร้อย นี่ก็เป็น texture เหมือนกันนะฮะ texture ลายของทหารนะครับ คือของผมเนี่ยคือยังเป็นแบบ manual เลยอะเอาจริงๆเป็น manual เลยแหละ คือแบบเป็นแบบ standard length เลยอะ คนนี้บ้างดีกว่า หน้าอินเดียนดี คนนี้เอาไว้ก็แค่เอาคือแบบเอาไว้ตัวชาร์จแล้วก็ตัว กระจายกำลังของมันได้ดีมากๆนะสำหรับคนนี้ ping ผมดูแล้วเหลืออะไรวะ เหยียดเค324ก็อย่างที่บอกคือ ของยุโรปยังไม่ คือส่วนใหญ่นี้ก็สอยมานะครับ ก็ส่วนใหญ่เล่นก็เซิร์ฟของยุโรปกัน ก็ ถึงแม้ว่า ping มันจะขึ้นหลัก300นะ แต่ก็ยังโอเค ยังเล่นได้อยู่ นะครับ สัตว์เอ้ย ยิงอะไรอยู่ ช่วยเพื่อนพวกมึงก่อน เอ้ย เอ้ย ว่าแล้ว <laughs> เอ้าตะกี้ผมเลือกเลยอ๋อแลมโบ้ ไอ้ช่วยเพื่อน นั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้ว ว้าไม่ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูอ่ะ อร่อย แล้วก็ต่อไปดิ sniper ถ้าคุณสังเกตว่า ไม่ใช่ไม่แดกกูหรอกมึง เออ แถวนี้ก็ได้พี่แถวนี้เถอะพี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้ ไอ้เจ้าตัวที่มันบินได้ไทรเซราทอปหรือจำชื่อไว้แล้วแม่งละมันเป็นตัวที่ถ้าอยากฆ่าก็ต้องจับมันบริเวณแถวริมน้ำนะฮะ เหมือนไอเชี่ยนี่เอ้ยไม่ใช่เหมือนไอเชี่ยนี่ไอเชี่ยนี่มัน raptor พี่ฮะข้างหลังมาแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว Yeah sniper ครับมันจะดีตรงที่ว่าเราจะยิงแรงนะครับ แต่ ข้อเสียคือนอกจากวิ่งคือถ้าสมมติว่ามันบุกเข้าไปใกล้ๆอ่ะคุณคือตัวมันคือคุณคืออาหารชั้นดีเลยนะฮะ เอาจริงๆเป็นไม่ได้สุดก็ เอาจริงนะผมไม่พยายามอยู่บริเวณที่มีต้นที่มีน้ำลำธารผ่านแล้วกันนะ อ่ะรอดปะ ผมไม่อยากจะขัดจังหวะนะแต่เห็นว่า ไอ้เหี้ยนี่ <laughs> ต่อไปอะไรวะไอ้นี่ใช่ไหม ใกล้จบยังวะ ส่วนเจ้านี่นะฮะก็เอาไว้ช่วยในการ ชะลอความเร็วกับก็คือจับดักมันนะฮะ skin แม่งเหี้ยมากแต่ละตัว เออกูรอด เฮ้ยตะกี้ผมรอดนะตะกี้ผมรอดนะ นิ่งเตะนิ่งนิ่งเตะนิ่งเตะไอ้เหี้ยตูตาบอดตาบอดตาบอดยังกูยัง เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ฟัก อย่ารวมผมไปด้วยนะจ๊ะ เนี่ย โอ้โอ้แม่งเข้ามา แม่งเข้ามา อ่ะกูรอดว่ะ เออ กระทิงควิด เอาที่เนี่ยมันสุดละ ไม่ใช่ทีเล็กโหลดดิทีเล็กซื้อฮะ เป็น skin โหลดมาได้เยี่ยม ของกู ตะกี้ก็เหมือนกันนะครับ Velociraptor เหมือนเช่นกัน ก็เป็น skin ที่โหลดมาเหมือนกัน ของพวกมันของพวกเขานะฮะคือเราก็เห็นของเขาเราก็เห็นของเรา เรียบร้อยไอเชี่ยนั่นจะยิงกูไม่เชี่ยนั่นจะเล็งกูไอเชี่ยนั่นจะเล็งกูไหมมันจะเล็งกูไหมเฮ้ย อย่าให้กูลุ้นตลอดเวลาอู้อ้าวอู้เอ้าโดนเหรอ ขอโทษนะจ๊ะไปละ เฮ้ยมันไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยนั่น โอ้โห โอ้โห ผมจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะไอตัวนี้มันชื่ออะไรวะ ต้องไปถามแฟนมันแท้ กูพลาดได้ไงวะ มันควรจะโดนไม่ใช่เหรอไงกูพลาดวะ ตามสบายพวกมึง กูไปละ กูรอดละ หรือเปล่าโอ้โห โอ้โหเสื้อแดงผ่าแปดแปดสักแปดแสกหน้าแปดแสกหน้า กูไม่รู้มึงเป็นใครแต่ที่นู่น ไอ้เหี้ยเข้ามาได้ไงวะ เยอะ โอ้โห พี่ยักษ์ใหญ่แห่งเมืองกอตแทมมาแล้วอ้า มึงหนีไปเหอะพีซ ก็ปาไปให้มันตาบอดมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยพี่มันมาแล้ว อู้ไอเนี่ยของจริงไอเนี่ยของจริง เสียงเหี้ยอะไรวะ กระสุนมึงใส่ยากขนาดนั้นได้ไงฮะ โดนทีเดียวเหยียบ ก็เลยจริงว่าไข่ภาคอีผู้หญิงคนนี้วะเนี่ยให้ตายเลย โอ้ โอ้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 ไม่นะไม่ไม่ไม่ไอเชียนี่อยู่กูอยู่ท้องมาเรื่องไงไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคเราต้องไปที่ไททานิก กูว่าทีเล็กแถวนี้ทีเล็กอยู่แถวนี้ทีเล็กอยู่แถวนี้ทีเล็กอยู่แถวนี้ ทีเล็กกู ไอ้จัน ไอ้ลูกซองนี่มันไม่ใช่ลูกซองเรมิงตันที่อยู่ในพีวีนะฮะมันนั้นมันเลยยิงโคตรยาก อู้ น่าสงสารอ้าวไอ้เฮียนี่ก็อีกตัวหนึ่งอีก ล่วงล่วงโอ้ นี่ผมดิ แรปเตอร์ กดเลยวะ เฮ้ย อ๋อได้เฉย ได้เฉย <laughs> โอ้ระเบิด มันน่ากลัวตรงนี้ เดี๋ยวเติมเลือดเร็วๆพี่เติมเลือดเร็วๆเติมเลือดเร็วๆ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  อย่าแย่งกูกันซิกฟูดทักกี้แล้ว พวกมันน่าจะอยู่บริเวณมีพวกเราตามมา นั่นไง กระจายกระจายให้หมดกระจายกระจาย เรียบร้อย สบายสบาย แคมป์เปิดทุกอย่างค่ะ มันสู้อะไรอยู่เนี่ย โอ้ยเรานี่แหละคือเจ้าทีเล็กมันก็ได้ยินเสียงโอ้โหลอยไปนู่นเลย แรปเตอร์ผมคิดว่าผมชอบแรปเตอร์นะเพราะว่าทีเล็กมันอึดนะฮะแต่ก็ไปได้ทาง ที่ไม่สามารถไปได้นะฮะ หลายทางแต่แรปเตอร์มันไปได้หมด โอ้โหลอยเลย มันสู้ตรงไหนอะ ไง เรียบร้อย ก็เป็นการช่วยเผื่อเพื่อนเหมือนกันนะฮะ นั่นล่ะทีเล็กทำงานทีพี่มึง ทำงานทีเล็กทำงาน เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมคุณเห็นปะเห็นเปล่า แต่ กูไม่ไหวอะ <laughs> แต่กูไม่ไหวอะตะโกนไปแล้ว โอ้โห รูปดอกใหญ่ยังไม่บอกกูเลย ที่เหลือหายหมดวะ ฮัลโหล ฮัลโหล การลุมทึง <laughs> การลุมทึงนะฮะของไดโนเสาร์ โอเค กูเล่นเป็นไอตัวพ่นพิษก็ได้วะไดล็อบ มันสู้ตรงไหนวะ กระจายเข้าไป ไอ้ เหี้ย น่ากลัวที่หมายเลย เฮ้ย เรียบร้อยงาบไปหนึ่งตัว อร่อยเหาะ ไงวะ อย่าฮูเย่ฮูเฮ้ยเย่ฮูอ่ะฮูเอเออฟันมั่วฟันมั่ว ฟันมั่วไปไหมละ เออ เออก๊อก สู้ตรงนู้นนี่เอง สู้อยู่ตรงนู้นนี่เองโอ้โหเยอะเลย ไม่ต้องร้องแล้วมั้งให้กูจัดการสักตัว จะเป็นบุญ โอ้ <laughs> หมุนเลยเหรอพี่พี่หมุนเลยเหรอ เงาตรงไหนวะ Double kill ร้องกันใหญ่ ร้องกันใหญ่ นี่ <laughs> คือตามทีเล็กไปหมดเลยเนี่ย เออฟิน เอออร่อยโอ้โหเนื้อตรงนี้แหละอือหือ นี่แหละสองพวงนี่แหละเอออร่อยเหาะโอเคเรียบร้อย เติมเต็มพลังสมรรถภาพทางเพศเอ้ยไม่ใช่ เออติดไฟ โอเคนะก็น่าจะพอแค่นี้แหละ มันเยอะพอละ เจอกันครั้งหน้าผมว่าผมนายซีอุสนะครับ